อืม สิบโมง สิบโมงสามสิบนาทีประมาณนะ สิบโมงสามสิบนาทีแล้วขณะเนี้ย ไฟลุกครึ่งชั่วโมงกว่าแล้ว ลุกอย่างเดียวเลยไอ้ไฟข้างๆที่เป็นแก๊สไหม้ในท่อ ข้างๆก็หมดแล้ว คือมันเผาไหม้หมดจนตอนนี้แก๊สที่ว่าเล็กๆน้อยๆโดนเผาหมดแล้วความร้อนมันก็ไปอบท่อจนท่อสุกหมด พอท่อสุกหมดแอแก๊ส ก็ไม่มีค้างแล้วก็พลาสติกข้างๆ ไหม้ไฟหมดไม่มีค้างก็ ใจกลางเตาก็จะลุกอย่างเดียวเลย ลุกอย่างเดียวแล้วตอนนี้ นะข้างบนก็มีช่อง อาจจะต้องทำเป็นช่องไว้ก่อนนะ เพื่อให้ ความร้อนอ่าอากาศมันเข้าไปเผาไหม้กับ ไฟเนี่ยไม่ให้เกิดควัน เผาไหม้หมดเลยนะตอนนี้ข้างบนไม่มีควัน <coughs> ลุก กลายเป็นลุกอย่างเดียวเลย <coughs> ลุกอย่างเดียว เนี่ยซุปเปอร์ซัน ซุปเปอร์ซันเตาดิน ซึ่งเนี่ยปั้นเตาดินแล้วก็ ฉาบด้วย ปูนซีเมนต์ แล้วก็หน้าเตานี่ก็มีประตูเตาที่เป็นเหล็กไส้กลางก็เป็นดิน แล้วก็น้ำรูน้ำส้มควันไม้มีทั้งหมดสามอันตอนนี้ก็เหลือสองอัน ข้างหน้านี่จะใส่สองถังเอยี่สิบลิตร ทีนี้น้ำส้มเนี่ยมันก็ไหลอยู่ในเตาเนี่ยจนเยิ้มเนี่ยไหลออกมาเนี่ย อืมต่อไปฐานในเตาอะ อ๋อคิดว่าจะทำเป็นพื้นที่ว่า ระบายน้ำส้มออกมาได้ด้วยเพราะว่าน้ำส้มตอนนี้มันเกิดจากในเตานั้นได้ด้วย มันกัน พื้นมันชื้นไง มันก็เลยกันเป็นน้ำส้ม ได้ด้วยอุณหภูมิมันต่างมันก็เกิดแหละ เกิดน้ำส้มควันไม้ เนี่ยระบบทำงาน ระบบกันน้ำส้มแล้วก็น้ำ น้ำแช่เย็น โอ้น้ำกำลังอุ่นๆนะมันไม่ร้อนมาก ที่จริงถ้ามีการเปลี่ยนแล้วจะได้น้ำส้มเยอะกว่านี้อีก เปลี่ยนระบบน้ำ เนี่ยไฟก็ไม่สูงมากอย่างตอนแรกแล้วอยู่ขนาดพอดีพอดี ลุกตรงเนี้ย ก็ยังไม่รู้ว่าจะลุกไปนานอีกเท่าไหร่ไง ตอนนี้สี่โมงครึ่ง สี่โมงครึ่ง ไฟติด ก็จุดจุด ตั้งแต่ เจ็ดโมง ค่อยๆบ่มมา ทีละหน่อยละหน่อยแปดโมงก็เริ่มจะติดบ้างแล้วเก้าโมง เริ่มมีความร้อน พอสิบโมงนี่ลุกลุกอย่างเดียวเลยตอนนี้ ไม่รู้ว่ามันจะลุกไปอีกนานเท่าไหร่นะ วันนี้เผากลางวันเลย เพราะว่าจะได้ดูแลมัน จะได้เห็นมัน นี่กลางวัน กลางวันยังเห็นอย่างนี้กลางคืนจะแจ่มกว่านี้ นี่คือระบบ ซุปเปอร์ซันเตาดินของอ ซุปเปอร์ซันปั้นเป็นเตาดินนะไม่ใช่ถังเหล็ก ถังเหล็กคือใจกลางเฉยๆใจกลางเตาเนี่ยเป็นถังเหล็กถังเหล็กขนาดเท่าหัวเตานี่แหละ ขนาดถังหนึ่งร้อยลิตรนะ ทำเป็นไส้กลางไว้ แล้วก็ฟืนเรียงข้างๆพอไอ้ไม้ไม้กลายเป็นคายกลายเป็นแก๊สเนี่ยมันก็ลุกแบบนี้ เพื่ออบ อบตัวมัน นะมันก็ยังเป็นควันเป็นน้ำอยู่ข้างใน อบอยู่ตลอดเวลาเลย ลุกตลอด ถ่านจะได้ยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูกันทีหลัง เอาความสำเร็จในการเป็นซุปเปอร์ซันที่สามารถจุดติดตัวเองได้นี่ก็ ก็แสดงว่ายืนยันว่าระบบซุปเปอร์ซันเขาใช้ได้ เพียงแต่ว่าเราต้องมาแก้ไขอย่างไงให้มัน ให้มันดีอ่ะให้มันได้ประโยชน์สูงสุด แล้วก็ไม่ทิ้งประโยชน์ไป